สวัสดีครับผมพบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนา เช่นเคยครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนา เช่นเคยครับผม ก็เริ่มแรกก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมทางเชียงใหม่แล้วก็ อุดรครับผม ที่สนับสนุนกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม มาชมครับผม วันนี้ก็วันศุกร์ครับผม วันศุกร์เดี๋ยวไปรับชมเลยครับผมไม่เสียเวลาครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถอยห่างเหมือนเดิมครับผมเพื่อให้เขาได้ขันให้รับชมครับผม